สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านเนี่ยมาก็หลายคลิปนะครับ ทีนี้เนี่ยบ้านที่ผมกำลังจะสร้างนะครับ ก็ใกล้ที่จะถึงฤกษ์ลงเสาเอกแล้วนะฮะทีนี้นะครับการลงเสาเอกนะครับ ก็แต่ละความเชื่อนะครับก็มีหลากหลายอย่างนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ไม่เคยสร้างบ้านนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องมีอะไรบ้างก็เลยลองไป search ใน อินเทอร์เน็ตดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันมีคนที่แบบจัดชุดนะครับสำหรับทำพิธีนะครับในการลงเสาเอกเนี่ยมานะครับ ผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับเขาเรียกว่าเอาความสะดวกของเราอะเนาะนะก็เลย มาแกะกล่องรีวิวกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะหาฤกษ์ลงเสาเอกนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องพิจารณาตามความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ว่าท่านเนี่ยเชื่อแบบไหนนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็คือทำพิธีเพื่อความสบายใจนะครับเป็นการส่วนตัวมากกว่านะฮะตรงนี้ก็คงแบบไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะว่าชุดตรงนี้เนี่ยก็คือท่านเนี่ยสามารถที่จะทำพิธีได้ด้วยตนเองได้นะฮะตรงนี้อ่ะมาแกะกล่องกันบ้างนะครับ ตรงนี้ ชุดสำหรับลงเสาเอกอย่างเดียวนะครับ ไม่รวมเสาโทอะไรนะฮะตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะมีทั้งเสาเอกเสาโทนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยขอลงแค่เสาเอกอย่างเดียวละกันนะครับ ตรงนี้ร้านที่ผมซื้อมานะโทษทีผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้น description เอาไว้ให้นะครับ ว่าผมซื้อมาจากร้านนี้นะครับ แกะมานะครับ สิ่งแรกที่จะเจอก่อนเลยก็คือเขาจะมีคู่มือมาให้นะครับ ว่าลำดับวิธีการยกเสาเอกและเสาโทนะครับ ตรงนี้ด้วยตนเองนะครับเขาวงเล็บเลยนะว่าด้วยตนเองนะครับ อันนี้ก็เป็นใบสำหรับทำพิธีนะครับ ตรงนี้สิ่งที่มีนะครับก็คือ1ปึ๊บแน่นอนเลยนะครับ ก็คือไม้มงคล 9 ชนิดนะครับ ตรงนี้เขาจะซีลมาไว้ให้อย่างดีนะครับ ก็ ไม้มงคลนะครับ 9 ชนิดเนี่ยขออ่านก่อนนะครับว่าไม้มงคล 9 ชนิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ไม้มงคล 9 ชนิดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยไม้สีสุกนะครับ ไม้ทรงบาดาล ไม้สัก ไม้กันเกลานะครับ ไม้พยุง ไม้ทองหลางนะครับ ไม้ชัยพฤกษ์ ไม้ราชพฤกษ์แล้วก็ไม้ขนุนนะครับ ไม้ทั้ง 9 ชนิดเนี่ยเขาจัดหามาให้เราตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยเขาก็มีเขียนเอาไว้เหมือนกันนะครับ ว่าไม้ตัวนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ คือเขาพิมพ์เอาไว้ให้เลยนะครับ ที่ตัวไม้นะฮะถัดมานะครับก็คือเป็นข้าวตรอกนะครับ ตรงนี้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าเป็นข้าวตรอกเนาะแล้วก็มีในส่วนของแผ่นนะครับ แผ่นทองมีแผ่นทอง แผ่นเงินแล้วก็แผ่นนาคนะครับ3อันนะครับ3แผ่นนะครับ อยู่ตรงนี้คือจริงๆเขาห่อมาดีนะครับ แต่ว่าผมแกะมาแล้วนิดนึงนะครับ ก็อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีเมล็ดพืชมงคลนะครับ 1 2 3 4 5 ทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นผ้า3สีนะครับเขาจัดเซตมาให้นะฮะมีทองคำเปลวนะครับ มีสายสิญจน์นะครับ ตรงนี้มีอันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ จนไปอ่านคู่มือที่เขาให้มานะครับ อันนี้เนี่ยคือทรายมงคลนะครับ แล้วก็มีในส่วนของพลอยนะครับ เม็ดพลอย9ไม่แน่ใจว่า9สีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอแกะดูอ่ะเม็ดพลอย9สีนะครับ ก็คือเป็นพลอย9เม็ดนี้ เขาจัดแพ็กเกจมาให้อย่างดีมากๆเลยนะครับ ก็คือ เสร็จสรรพพร้อมทุกอย่างท่านสามารถที่จะทำพิธีได้ด้วยตนเองได้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของถ้าเขาบอกเนี่ยก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอิฐมงคลนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ประกอบด้วยทองเงินแล้วก็นาคนะครับ3อันนะครับ ตรงนี้อันนี้เนี่ยจะมีน้ำหนักมากที่สุดนะครับในกล่องนี้มี ธูปเทียนมาให้นะครับธูปมาให้9ดอกนะครับ แล้วก็เทียนมาให้2เล่มนะครับ แล้วก็มี ผ้าขาวม้านะครับ ในการผูกไปที่เสาเอกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดู YouTube หรือว่าดูอะไรเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีการผูกเสาเอกนะครับ ด้วยผ้าขาวม้านะฮะส่วนลำดับวิธีการนะครับเขาจะ list มาให้เราเรียบร้อยอยู่ในอันนี้นะครับ คือคุณสามารถที่จะอ่านแล้วก็ทำตามได้นะครับ เขาก็จะมีบทสวดกับคำพูดมาให้นะครับ ว่าท่านเนี่ยจะต้องพูดแบบไหนนะครับ หรือว่า ทำวิธียังไงนะครับ ตามขั้นตอนก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเคร่งมากแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะสิ่งที่ต้องเตรียมเองนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเองนอกจากว่าซื้อชุดนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือหน่อกล้วยนะครับ หน่ออ้อย แล้วก็ มาลัยดาวเรืองนะครับ ตรงนี้แล้วก็อื่นๆนะครับ พวกหมากพลูบายศรีนะครับ อาหารคาวหวานนะครับ ผลไม้มงคลอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขึ้นกับนะครับความเชื่ออีกนะครับ ว่าคุณเนี่ยซีเรียสมากแค่ไหนนะครับ ขึ้นกับความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเราเนี่ยเราทำพิธีนะครับ เพื่อความสบายใจนะฮะตรงนี้โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ